เราเป็นกำลัง
ค่ะ
ก็เข้าสู่ช่องแดงชา
ใจให้เสมอ
คงจะวันนี้เนาะคงจะมีแต่ข่าวดีๆนะคะ
แนลนะครับออกเดินทางแล้วนะครับน้อง FC
เข้ามาในครอบครัวของลุงนะคะ เราก็ไปให้กำลังใจลุงนะคะ
นี่นะครับ
ไปทุกช่องนี่แหละยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ที่บ้านผมขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอให้คุณลุงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญวันนี้ก็คงจะมีข่าวดีเนาะเราก็จะรอ
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ
ค่ะ
เนาะ
มันยังไม่มีข่าวดีหรอกแต่ว่าแค่ไปสอบพยานเฉย
ก็นั่นแหละก็ไปเรื่อยๆ
เหรอ
ๆอืม
แล้วก็มันก็มี
เอาสอบก็ดี สอบก็ข่าวดี คุณสอบ
เนาะ
ก็สอบไปเฉยๆก็ยังไม่ได้สรุปอะไรก็สอบให้เสร็จ
ก็ดี
เฉยๆ
เดี๋ยวมันก็ด
เราก็แค่ไปีให้กำลังใจลุงแค่นั้น
ไปเรื่อยๆก็ไปให้กำลังใจ
ให้ลุงสู้ๆ
เออ
ให้ลุงกับ
เนาะ
ใช่
ป้าแตนสู้ๆนะคะ เราก็ยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าก็จะสู้ไปพร้อมกับลุงป้านะคะไปให้กำลังใจนะคะวันนี้ก็ดีใจเนาะที่ได้นะคะไป
มาจนเลย
เพราะว่าไม่ได้ไปหลายรอบแล้วเฝ้านา
ก็ เป้านาเนาะ
เพราะวันนี้วันนี้มาแล้วนะคะยังไม่ได้ไปจำปาดงก็เลยไปที่ศาลมุกดาหารนะคะให้กำลังใจลุงป้า เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
สู้ๆนะคะ
โอ้วันนี้หมอกลงมากเลยนะครับ
ก็ส่งกำลังใจให้ลุงเนาะ
FC
ส่งกำลังใจนะคะใครอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน
ยายก็เหมือนกันค่ะยายก็ให้กำลังให้กำลังใจลุงเสมอ
หมอกลงหนาตึ๊บเลยนะตอนนี้
ใช
ค่ะ
นะครับ
่ไม่ได้คิดว่าจะไปโน่นไปนี่เนาะเราก็จะอยู่ที่นี่นะคะ
โอ้โห มองเห็นทางไหมเนี่ย
เห็น
อ้าว
บ่เห็นอะไรไม่ขาของคนละ
อืม เขาน่าจะไปเกิดแล้วมั้งยังไง
คืออยากจะวิ่งมาเนาะ
นี่ค่ะถนนหนทางนะมองตื้อๆพี่แดงอะมองบ่เห็นทางเลยค่อยไปก็ได้ค่ะคุณพี่
อืมเขายังไม่ได้มาเลยเนาะ
เออ
เราไปก่อนเพราะเราเป็นสว
ใช
ใค่รไม่ได้มา
ก็เขายังไม่ได้มากันแถว
ใครไม่ได้
ฮะ
แถว
มาไอ้พ่อ
เขาไปนอนอยู่มุกดาหารเด้อ
พ่อไอ้ พ่อนั่นบอกพ่อออฟ
คือลุงลุงเนี่ยเขาไปหมดแล้วนะ ไปแต่เมื่อวานตอนเย็นนะเขาก็ไปกันหมดแล้ว
อืมเหลือแต่เรานี่แหละ
อืมเหลือแต่พ่อออฟ
ก็สาวปานสาวอะไรก็ยังไม่ไป
เอาอันนั้นเขาไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหย
เขาไปแป๊บเดียวบอก
พี่แดง
แล้วพี่แดงไป
อะไร
โค้งเถอะเนาะโค้งเหลือเกินนะ
ฮะ
โอ้
พี่แดงนะค่อยเราจะล้มเลย
ไม่ใส่คาดเข็มขัดนะ
ค่อยขับรถเขาไม่ได้โค้งขนาดนี้ได้พี่แดง
เอาต้องโค้งอย่างนี้สิ
เหรอ
สวีทสวัสดบอก
อ่า
โอ้ก็แสดงว่าพี่แดงขับรถไม่เที่ยง
อืม
ไม่ไม่เกี่ยวกับเที่ยงไม่เที่ยง
เดี๋ยวก็ก็ย่าหนิงบอกว่า
ถ้าเกิดจะให้มันเที่ยงแล้วก็จอดนิ่งๆ มันจะเที่ยงมากเลยนะ
ว่าแล้ว
โค้ง ค่อยโค้งอะไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวานะพี่แดงค่อยโค้งอะ
ว่าเห็นไหมเอ้ามันเป็นน้ำถนนมาแม่
อืม
พี่แดงโค้งทีละทีหัวค่อยปักไปเลย
หัวทิ่มเลยใช่ไหม
เออ หัวทิ่มหักหัว
ยายคิดอะไรไม่มีผิดเลยวันนี้ แต่ว่าชื่อเลขบถือจะเถื่อ
อ้าวคิดอะไร
ยายคิดว่าย่าถินกับย่าอ่าอ่าอ่าย่าหนิงต้องไปรถพี่แดงแน่ๆยายคิดไว้เฉยๆนะ
เอา ขนาดนั้นหรือ
ทำไม
เอา
ยาย
ถึงคิด
จริง
โอ้โห
เรื่องจริง
ยายมีเซนส์อะไรโอ้ขนาดจริง
ค่อย
ๆ เลยเหรอ
ค่อยก็มาเห็นชุมเจ้าเอาเม่นแต่แท้บ้านนี้คิดอยู่
โอ้โห
โอ
งวดนี้นะสามตัวตรงๆ
้ เอาจริงๆไหม
ใช่ลอตเตอรี่ไปนี่ยายไปซื้อเลย
อีหลี
บางวันบางวัน
ถูกแน่นอน
อะ
ผมอาจ
ยายไปซื้อเลยถูกแน่นอน
ออกแปดโมงเลยนะเนี่ย
ซื้อว่าไง
ซื้อลอตเตอรี่เลย
อืม
ซื้อว่า
ยายอยากซื้อตัวไหนยายซื้อเลย
อ๋อมีกำลัง
ถูกแน่นอนเนาะ
ขนาดยายคิดยายยังถูกขนาดนี้น่ะ
ใจ ก็ค่อยคิดไปเฉยๆนะมันจะแม่นคือบ่แม่นคิดไปเฉย
กันนั่นแหละ มันถึงแม่นขนาดนี้น่ะยายไปซื้อเลยลอตเตอรี่วันนี้น่ะ
ๆแล้วค่อยก็มาเห็นเจ้าสีแดงสีส้มเอาเต็มตีนแล้ว
ไม่เอา แน่นอนแล้วเนาะต้องไป
โอ้โห
แน่นอนแล้ว
แน่นอน
เจ๋งเจ๋งจังเลยโอ้โห
หน้าบ้านเลยยายวะ มันแม่นแต่แท้
อะไรจะขนาดนี
อ๋อ เอาเรื่องจริงได้
้โอ้โห นี่ชอบ
ค่อยคิดเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้ฝันคิดแค่คิด
อืม แค่คิดเฉยๆอืม
ถ้าฝันถึงว่าฝันเป็นแม่นเนาะเป็นความจริงเนาะแต่นี่แค่คิด
คิดอีหลีนี่นาปดาค่ะนี่ ตรงนี้นาปดานะคะ
อ้าวแล้ววันนั้นไป
โอเคสต็อปแลน
หลวงพระอาจารย์ให้มาเปล่า
วันนี้
มาให้สิ
อ่า
ฮะ
ให้สิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ก็ขอ
ใครไม่ให้ได้ยังไง
อ้าวต้องเขียนบอกกันแล้วอย่างนั้น
จบแค่นี้นะคะ
ให้
น่ะ
แล้วปิดไว้ก่อน
ฮะ เอ้ย มันต้องบอกล่วงหน้าสิ
ต้องบอกล่วงหน้าเขียนเอาก็ได้ไม่ต้อง
โอ้ ย
เขียนมาไม่ต้องบอก
บอก
ได้ได้ได้
เออ เดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่
อืม ได้ได้
เพราะจะให้เดินขึ้นไปคงไม่ไหวนะเนี่ย
เออ
อยากจะไปแต่มันเดินไม่ไหว ถ้ามันลดขึ้นถึงได้เนี่ย
ได้
จบเลย
เออตกแรงแรงฤดูแรงพอดีรถขึ้นขึ้นขึ้นถึงตัวตัวที่ไอ้ตรงที่เขาจอดนะตรงที่เขาไปจอดตีนเขา
เหรอ มะ อ้าวนึกว่าขึ้นถึงไอ้กุฏิอ่ะ
ไม่ ตีนเขาขึ้นถึงตีนเขา
โอ้
ขึ้นถึงกุฏิใครจะเอาขึ้นได้แล้วเนาะมันก้อนหินเขารอเขาเลย
เอาก็เป็นสลิงขึ้นไปไง
อืม
ถ้ามีกระเช้ามันจบเลยตั้งแต่กกตูมเนี่ย
โอ้ยพี่แดงกระเช้าอะไรมันจะมี
ก็คุยกับหลวงเอ่อพระอาจารย์อยู่ว่าทำกระเช้ามันจะดูดีมาก
เออนั่นแหละวันนั้นน่ะน่าจะได้หวยกับไปคุยกับหลวงปู่เรื่องแต่กระเช้า
อ่า ก็คุยสิเพราะว่า
ไม่ได้ โอ้ย
เพราะว่ากระเช้าเนี่ยมันจะทำให้เป็นการ
แต่วันนั้นก็ไม่ได้พี่แดง ถ้าเราถามวัน
เสริมการท่องเที่ยวด้วย
ถ้าเราถามวันนั้นก็ยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ฝัน
เหรอ
เออ ถ้าเราถามวันนั้นเพราะถามหลวงปู่อยู่ว่า
แล้วแล้วหลวงปู่นี่ฝันแล้วหรือยังไง
ฝันหลวงปู่ฝันเอานะ
เหรอ
เออ
เอานึกว่าเขียนเอา
ไม่หลวงปู่ฝัน เอาพี่แดงแปลเอา หลวงปู่ฝันว่าหลวงปู่ไปเดินไป แล้วก็ไปเหยียบน้ำทีนี้ปิงจับสองตัว
อ๋อ
ปิงจับที่เท้าหลวงปู่สองตัว
เอาแล้วใครเป็นคนแปลเนี่ย
เข้าหลวงปู่นั่นแหละ ก็เราแปลเองด้วย
อ๋อแปลให้เลยใช่ไหม
เราแปลเองด้วย
อุ้ยก็ให้หลวงปู่แปลสิให้เสร็จสัตว์เลย
หลวงปู่แปลมันไม่ถูกเห็นไหมงวดเมื่อกี้นี่
อ่าหลวงปู่แปลไป
หลวงปู่แปลน่ะ เมื่อกี้นี่น่ะ เอาหลวงปู่บอกว่า ฝันเป็นตัวเลยเมียเอาเงินมาให้ห้าสิบบาท
เหรอ
แล้วผัวมาให้อีกสามบาท
ใครเมียใครเนี่ย
เอาสม
ก็ฝัน
ก็ฝันฝันว่ามีผู้หญิงสองผัว
ตอนว่ามีผู้หญิง
อ๋อสองผัวเมีย
เมีย สุผู้หญิงสองผัวเมียขึ้นไปหาหลวงปู
เอออย่าพูดขาดสิมั่นดูฟังยังไงช่องคน
อ่า ผู้หญิงสองผัวเมียขึ้นไปหาหลวงปู่แล้วไอ้ก็ให้เมียเมียก็เอาเงินให้ห้าสิบบาท แล้วผัวก็ให้สามบาทอ้าว
อืม ห้าสิบบาท
แล้วผัวเอาให้อีกสามบาท
อ๋อก็
พี่พี่แดง
ห้าสามศูนย์
ก็นั่นแหละห้าศูนย์สามเพราะว่าห้าสิบ
ฮะ
ก็ได้เหมือนกันเลยพี่แดงแปล
แล้ว ก็ศูนย์
อ๋อ
ก็ถูกแล้วก็กลับเด็
อ่าไม่ห้าสิบแล้วเอาให้อีกสามบาทมันก็เป็นห้าศูนย์สาม
อ่า
แล้วทีนี้
โอ้โห
ไอ้ ทำไมถึงไม่ถูกหลวงปู่ก็ไม่รู้หลวงปู่ก็ให้ ทีนี้คนนั้นขึ้นไป
ให้ก็ให้เบ๊ะๆเนาะ
มันดวง ไม่ใช่ดวงเราด้วย ไอ้คนที่ขึ้นไปก่อน ปู่ก็แปลห้าสามห้าศูนย์สาม ศูนย์
นะ
เออ แล้วทีนี้
ก็แปลตรงมาอยู่นะ
แปลตรง แต่ทีนี้พอเราไปหลวงปู่บอกว่าโอ๊ยมันคงไม่ออกสามศูนย์ไม่ให้พวกเราให้ห้าสามกับห้าศูนย์เราก็เลยอดเลย
โอ้โห
โอ้ย
ตอนนี้ค่อยแปลได้แล้ว
หืม
ปิงจับสองตัวก็แปดสองสองแปด
เออ
แปดสองเนาะ
อ่า
แล้วแต่ใครจะแปลนะ
อ๋อ
ยาทินไปแปดสองใช่ไหม
แล้วก็เอาหนึ่งใส่ด้วยเพราะว่าลงไปในน้ำ
มันลงไปยังไง
ลงไปแล้วก็ปิงก็จับสองตัว
ไม
ปิงก็แปด
่ไม่ค่อยจะแปลเป็นห้าแปดสองหรือว่าแปด
อืม
ห้าสองไอ้เท้าตีนน่ะมันเป็นห้าอยู่แล้ว
อืม
อะไรอะเท้าปิง
ตีนตีนเรานี่เท้านี่
อ๋อ
ตีนเรานี่มันเป็นห้านิ้วตีนนี่ ตีนนี่มันเป็นห้า
อ่ะถ้ารวมกันน่ะ
อ่าไม่รวมแล้วมันข้างเดียว
แปดเยอะไป เอาแปดสองสองแปดพอแล้ว
ตีนข้างเดียว
เอาแล้วแต่
เอ้า
ห้าอัน
กระโดดลงไปเลยเหรอ กระโดดพร้อมกันนี่ก็สิบเลยนะ
ไม่ ไม่ตีนข้างเดียว นี่ดิมันกัดตีนข้างเดียวแบบนี้นะ
โอ้โห นี่ใครจุดไฟที่ป่าวะเนี่ย
เว้ยหมอกโอ้ยสวยจังเลยถ่ายเอาไหมถ่ายคลิปเอาไหม
พี่แดงไปแปลเอาเผื่อจะได้
ถ่ายได้ยังไง อยากจะลงก็ยังว่าไม่ได้
ถ้าพี่แดงมีโชคพี่แดงก็ได้ พี่แดงไม่มีโชค
เออ
พี่แดงก็แปลไม่ถูก
แปลไม่ถูกก็ให้พระอาจารย์แปลมา
ไม่หลวงปู่แปลให้ก็
วันนั้นค่อยก็ไปสามศูนย์แต่ค่อยไม่ได้กลับ
แล้วแต่ดวง
อืม
แล้วค่อยก็เลยไม่ถูกค่อยรู้ซื้อได้สามศูนย์
เออ แน่เห็นไหมเออแม่ทียังแปลถูกเลย
แต่ศูนย์สามนี่ค่อยบอกว่า เอาค่อยไปทำบุญที่ข้าวสลากวันนั้นน่ะคุณน้อยให้ไปทำให้ค่อยจกสองครั้งก็ได้แต่เลขสาม
อ่า
ค่อยก็เลยว่าเอาสามศูนย์แต่ดันไม่ไม่เอาศูนย์สาม
เออ
ก็เลยไม่ถูก เขากินอย่างเดียวได้ถ้าเราไม่ซื้อศูนย์สามซื้อสามศูนย์ก็ไม่ได้กิน
งวดนี้ป้าจำลองไปซื้อเลยตัวไหนก็ได้ป้าจำลองถูกแน่นอน
ว่าตัวไหนก็ได้จะไปถูกได้ไง
ขนาดพูด
ถ้ามันไม่ถูก
เอาก็ถูกไปจับเอาเลยใบลอตเตอรี่น่ะ
อืม
จับเอาเลยหนึ่งใบ คิดดูสิว่าเราสองคนมากับพี่แดงพี่ยายลองก็คิดได้ยังไง เอาพี่แดงคิดได้ยังไงเอา
มันคิดไม่ยากเลย
ไม่ได้คิดเลยนะ
คิดง่ายจะได้
ไม่ยากยังไง เอาแม่ถินดิปกติ
เออ
ไม่ได้คิดนะ
แม่ถินน่ะ
นะว่าจะได้มากับรถพี่แดงแล้ว
เนาะ
แน่เออ
อืม
ไม่ได้คิดเลยนะว่าจะได้มากับรถพี่แดง
เออเออ หรือว่าออกจากรถพี่แดงวะ
นี่แม่ถินว่า
ไม่ได้
เฮ้ย
อย่างนี้
คิดเลย เพราะว่าคุยกับบอสนาทีเป็นตู่เป็น
ไอ้ยานิง
ฮะ
ตะแล้ว
ไม่ใช่มันออกรถพี่แดงเหรอ
อ๋อเนาะ
เออ
แปดอะไรรถพี่แดงแปดหนึ่งเหรอใช่บอกหรืออะไร
อืม
ลงไปแล้วค่อยดู
น้องพี่แดงทะเบียนอะไร
จำไม่ได้
อ่า
เราไม่ขึ้นรถไม่ได้ดูทะเบียนเลยนะนี่
แต่ว่ามันมีแปดอยู่เลยแหละ จริงยานิง
เออ
เรื่องจริง
แน่มีแปดอยู่แล้วก็จะยากอะไรจะแปลยากอะไรปิงก็สองเหมือนแม่ถิ่นว่าแหละแปดสอง
แปดเอามาจากไหน ปิงก็สองสองตัว
เออ
มาเกาะ
แปดแปดแปด
อืมนั่นนั่นแหละ
มาเกาะขาหรือมาเกาะอะไร
ตีน
มาเกาะตีน
นิ้วตีน
ก็
นิ้วตีนข้างเดียว นิ้วตีนข้างเดียว
ถ้าไม่งานก็แปดห้า
อ๋อ
หลวงปู่แปรน่ะ ไอ้
สองแปดห้าห้าสองแปด
ห้า เดี๋ยว แปดห้าสอง
สองมาจากไหนวะ
เอ้าก็ปิงสองตัวมันให้แล้วสองตัวน่ะเขา
อ๋อ มาเกาะสองตัว
เออเขาให้แล้วสองตัวน่ะ
แล้วมันมาจับ
อ๋อ
เหมือนกับที่ไก่น่ะไก่
แล้ว
ก็สองห้า
นี่พี่แดง ตอนที่เพิดถ้ำบอกว่าไก่เอาไก่มาให้สามตัว มันได้ละสามน่ะ
ไก่
เอาไก่น้อยไก่เอามาในตุ้ม
อืม
มาให้สามตัวไก่น้อย
อ๋อ
มันก็ได้ละสามแล้วไก่น้อยมันก็หนึ่งก็สามหนึ่งแต่มันออกสามสอง
อืม
อ่า
มันก็เป็นแบบนั้นแหละพี่แดง
มันก็เพี้ยนไปเนาะมันไม่ออกตรง
เออ มันก็มันมันจะบังอยู่หนึ่งตัว
อ่ะนี่แหละครับคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้อง FC กดไลค์กด
เออ แต่มันถูกทุกงวดนะมันบังอยู่หนึ่งตัว
โอ้
แชร์ติดตามช่องแดงชาแนลไว้ด้วย
พี่แดงครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขึ้นไหล